สวัสดีค่ะ คุณฤทธิ์คะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ป้าชูโชว์หัวมัน ที่มันไม่เน่าให้กับ FC ดูหน่อยค่ะ โอ้ยพี่น้องเอ้ย มันเน่าค่ะ เพราะว่าฝนตกหนัก ฝนตกหนักน้ำขัง ดินระบายน้ำไม่ทัน เน่าหมดเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เหลือแค่นี้ค่ะ หัวมัน นี่ค่ะพี่น้อง นั่นน่ะ ตรงหัวใหญ่ๆนะชูให้ FC ดูหน่อยค่ะ
โอ้ยต้นไหนใหญ่เนาะ
ตรงนั้นแหละใหญ่
นี่เหรอ
เออนี่อ่ะพี่น้องใหญ่สุดซ้ำนี่แล้วค่ะเนี่ย โอ้
อันนี้หัวรอบสองนะครับ หัวรอบแรกเน่าหมดแล้วเอาขึ้นอันนี้มันออกรอบสอง
เนาะ
มันเลยหัวยังไม่ใหญ่พอ
เนี่ยค่ะ วิธีการดำรงชีวิตชาวไร่ชาวนาชาวสวน คุมพันกับครูฤทธิ์ก็มาทำไร่มันค่ะ วันหยุดยาววันแม่ก็ได้มาดูไร่มัน หลังจากที่ไปส่งคุณพ่อที่โรงพยาบาลค่ะ โน่นค่ะประมาณ 3-4 โมงเย็นถึงจะไปรับคุณพ่อจากโรงพยาบาลค่ะ ดูค่ะดูค่ะ เน่าหมดเลยใช่ไหม
โอ้ยนอนนอนนอนแบบเน่า
เน่าเน่าเน่าไม่เอกเน่าค่ะพี่น้องเบิ้ง แต่ก็พากันมาดายหญ้านะคะ ทีนี้ก็มันก็เน่า ได้เท่าไหร่ก็ยังดีค่ะ ดีกว่าจะปล่อยให้เขาเน่าหมดเลย ฝนตก
ตกเยอะเกิน
ราคามันช่วงนี้ก็2.50 บาทค่ะพี่น้อง แต่เราก็ต้องกู้ต้องถอนเพราะว่า ต้องเก็บเกี่ยวผลผลิต เพราะว่ามันจะเน่าหมดก่อน นี่ค่ะ กุลิศกำลังถอนมันค่ะ กุมพันก็จะไม่รอดแล้วค่ะ ไปถอนแล้วยกหนึ่ง ตอนนี้ก็มานั่งอยู่เถียงนาน้อย ห้อนหลายค่ะพี่น้อง แดดจัด กำลังคนวันนี้ก็กำลังพลก็มี3 คนค่ะ ร้อนอบอ้าว น่าจะตกอีกนะวันนี้ ดูคุณฤทธิ์ถอนมันค่ะ ถอนขึ้นก็เป็นหลอดกาแฟค่ะ นู่นอยู่ทางโน้นเดี๋ยวครูพันไปถอนให้ดูนะคะ โน่นค่ะพี่น้องเบิ้งเบิ้งเบิ้งใบเหลืองหมดเลยค่ะ ถ้าใบเหลืองสังเกตได้เลยว่าหัวเน่า ตอนนี้ค่ะเนี่ย ใบเหลืองหมดเลย